ขอต้อนรับสู่ช่องสำนักนิยายเนื่องจากทางช่องไม่ได้เปิดการสร้างรายได้จึงอยากขอแรงสนับสนุนช่วยโดเนทเพื่อทางเราจะนำไปปลดล็อกนิยายตอนต่อไป ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเจ้าสำนักผู้ยิ่งใหญ่ แน่นอนว่าสิ่งที่โอเซินเฟิงกำลังคิดอยู่นั้นจางหย่อมไม่รู้เขาพูดกับจิ้งจอกพันหน้าต่อว่าคุณแม่งั้นภารกิจรวบรวมหญ้าลวงตากับหินดวงดาวคงต้องยกให้เจ้าไปจัดการข้าหวังว่าเจ้าจะทำเสร็จโดยเร็วที่สุดจิ้งจอกพันหน้าตอบกลับด้วยความเคารพได้ ดีเจ้าไปได้แล้วจางหยูโบกมือเขาไม่มีอะไรจะพูดกับจิ้งจอกพันหน้าแล้วดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องให้จิ้งจอกพันหน้าต้องเสียเวลาหลังจากที่จิ้งจอกพันหน้าออกไปก็เหลือแค่จางหยูโอเซินเฟิงและอู่โม่อยู่ในห้อง อะแฮมจางหยูกระแอมไอออกมาและมองไปยังทั้งสองคนโอเซินเฟิงและอู่โม่ต่างมองไปที่จางหยูด้วยสายตาคาดหวัง อู่โม่มานี้จางหยูเรียกอู่ไม่อู่โม่สับสนเล็กน้อยแต่ก็ยังเดินไปหาจางหยูจากนั้นก็มองจางหยูด้วยความเคารพและรอให้จางหยูพูดจางหยูมองอู่โม่ด้วยรอยยิ้มและพูดขึ้นมาว่า อู่โม่เจ้าคิดยังไงกับพรสวรรค์ของเจ้าคำถามนี้ทำให้โม่เงียบไปสักพักขณะที่โอเซินเฟิงก็มองจางหยูด้วยความสงสัยเขาไม่เข้าใจความคิดของจางหยู ก่อนที่จะเข้าร่วมสำนักดังเฉียงข้ารู้สึกว่าพรสวรรค์ของก็ข้าไม่ได้แย่นักแม้ว่าจะเทียบกับอัจฉริยะในเมืองตงโจวไม่ได้แต่ขาก็ยังเป็นอันดับต้นๆในเมืองทะเลทรายอู่โม่ตอบตามตรงและไม่ได้ปิดบังจากนั้นเขาก็เยาะเย้ยตัวเองแต่หลังจากที่เข้าร่วมสำนักดังเฉียงข้ารู้ว่าสิ่งที่ข้าคิดก่อนหน้านี้ไม่ต่างอะไรไปจากกบในกะลา ในป่าหวงหยวนจิ้งจอกพันหน้าโอเซินเฟิงเซียวเหยียนเซียวซินเอ๋อ เซินถูกู่โจชิงและคนอื่นๆต่างก็สร้างความตกตะลึงให้กับอู่โม่แม้แต่เติ้งชิวฉานก็ยังทำให้เขารู้สึกต่ำต้อยถึงแม้เขาจะมั่นใจว่าสามารถเอาชนะเซียวซินเอ๋อ เซินถูกูและคนอื่นๆได้ง่ายๆแต่เขาก็รู้ดีว่าทั้งหมดเป็นเพราะสำนักดังเฉียงถ้าหากไม่มีสำนักดังเฉียงเกรงว่าแม้แต่โจชิงเขาก็ไม่สามารถต่อกรได้ ไม่ผิดพรสวรรค์ของเจ้านั้นธรรมดามากหลายคนในสำนักดังเฉียงที่แข็งแกร่งกว่าเจ้าและจะมีเพิ่มยิ่งกว่านี้อีกในอนาคตคำพูดของจางหยูราวกับมีดกรีดลงกลางใจของอูโม่ใบหน้าของอูโม่พลันซีดลงความจริงอันโหดร้ายนอราวกับมีดที่กรีดลงกลางใจ เขาไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถอยู่ในตำแหน่งศิษย์อันดับหนึ่งของสำนักดังเฉียงได้ตลอดไปแต่ก็ไม่หวังว่าตัวเองจะกลายเป็นศิษย์ทั่วไปในอนาคตเขาไม่ได้มีนิสัยอดทนเหมือนกับเซียวเหยียนทั้งยังรับไม่ได้ที่จะตกจากตำแหน่งอัจฉริยะผู้โดดเด่นและกลายเป็นอัจฉริยะทั่วไปช่องว่างทางพรสวรรค์นี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะยอมรับได้ แต่ไม่รู้ดีว่าด้วยพัฒนาการของสำนักในตอนนี้จะต้องมีอัจฉริยะมากกว่านี้เข้ามาในอนาคตอีกไม่นานเขาก็คงกลายเป็นศิษย์อันดับล่างๆซึ่งเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมากความจริงนี้ราวกับภูเขาที่กดทับบนตัวเขาทำให้เขาหายใจไม่ออก อูโม่น้องสาวของเจ้าอู่ซินซินคือศิษย์คนแรกที่เข้าร่วมสำนักดังเฉียงเจ้าคือคนที่สองและพ่อเจ้าคือคนที่สามจางอยู่ราวกับมองไม่เห็นใบหน้าที่ซีดเซียวของโม่เขายังคงพูดต่อไปว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของสำนักดังเฉียงตระกูลของเจ้าได้ช่วยสำนักดังเฉียงผ่านความยากลำบากนั้นมาเอาจริงๆแล้วข้าก็รู้สึกขอบคุณพวกเจ้า จางอยู่ไม่ได้โกหกเขารู้สึกขอบคุณตระกูลจริงๆแม้ว่าในตอนแรกสามพ่อลูกตระกูลจะไม่ยินยอมแต่พวกเขาก็คอยช่วยเหลือสำนักคังเฉียง เมื่อได้ยินแบบนั้นอูโมก็เริ่มสับสนเขาไม่เข้าใจว่าจางอยู่ต้องการจะพูดอะไรส่วนโอเสินเฟิงเหมือนจะเดาความคิดของจางหมูได้ ก่อนหน้านี้ข้าลังเลเป็นอย่างมากข้าควรไม่สนใจเจ้าแล้วไปฝึกอู่ซินซินแทนดีหรือไม่ แต่ทว่าความคิดของนางยังไม่มั่นคงและยังติดเล่นอยู่นิดๆเท่าหากบังคับนางบางทีอาจจะได้ผลกลับกัน แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นเงินล่ะก็ไม่ได้อีกเพราะเขาอายุมากเกินไปซึ่งมันเลยวัยที่เหมาะสำหรับการบ่มเพาะมาแล้วแถมจิตใจของเขาก็ยึดถือประโยชน์เป็นสำคัญ จางอยู่ส่ายหน้าแล้วกล่าวเสียงขรึมว่านอกจากอู่ซินซินและอู่เฉินแล้วก็เหลือเจ้าเพียงคนเดียวแต่พรสวรรค์ของเจ้าแย่เกินไปหากเจ้าต้องการจะบ่มเพาะก็คงต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากมันทำให้ข้าลังเลอยู่สักพักข้าไม่รู้ว่าควรทำมันดีหรือไม่ มันคุ้มค่าหรือเปล่าอู่โม่มองไปที่จางอยู่ด้วยความหนักใจจนการทดสอบหวงหยวนได้เริ่มขึ้น จางอยู่เผยรอยยิ้มพอใจขึ้นมาและมองโมด้วย สายตาที่ชื่นชมตอนที่เจ้าเผชิญหน้ากับการยั่วยุของเหล่าอัจฉริยะจากเมืองตงโจวเจ้าได้แสดงความหนักแน่นและความรับผิดชอบออกมากระทั่งตอนที่เจ้าถูกตระกูลเซินถูชักชวนเจ้าก็ปฏิเสธพวกเขาด้วยท่าทางหนักแน่นและแสดงความภักดีที่มีต่อสำนักดังเฉียงออกมาระหว่างที่อยู่ในเขตมืดเมื่อพบเจอกับสัตว์อสูรขอบเขตว่าส่วนเจ้าก็คอยดูแลหลิงหมิงจางเพิ่งหยางและคนอื่นๆเป็นอย่างดีอีกทั้งแสดงความถ่อมตัวและเป็นมิตรต่อพวกเขาเมื่อได้ยินคำชมจากจางหยูอูโมก็หน้าแดงขึ้นมา ข้าดีขนาดนั้นเลยรีทำไมเขาถึงไม่รู้ตัวมาก่อนล่ะเมื่อลองคิดตามอูโมก็ยิ่งเก้อเขินมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาพบว่าในตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรมากความหนักแน่นความรับผิดชอบภักดีถ่อมตัวและเป็นมิตรอะไรนั่นเขาไม่เคยคิดถึงเรื่องพวกนั้นเลย แต่คำชมของจางหยูก็ทำให้โม่อดสงสัยไม่ได้ว่าหรือว่าเขาจะจำผิดไปนะบางทีในตอนนั้นเขาอาจจะคิดแบบนั้นอยู่ก็ได้แต่เพราะมันผ่านไปนานแล้วตัวเองก็เลยลืมไปอย่าว่าแต่อูโม่เลยโอเสินเฟิงที่อยู่ข้างๆก็ยังลองย้อนนึกดูจากนั้นก็พยักหน้ารับรองไม่ได้ เจ้าสำนักพูดถูกอู่โม่ผู้นี้จิตใจดีซื่อตรงเป็นคนที่หาได้ยาก ในใจของเขายิ่งเทิดทูนจางอยู่มากกว่าเดิมแค่รายละเอียดพวกนี้ก็ทำให้เขามองทะลุไปถึงนิสัยใจคอของอู่โม่อย่างชัดเจนสายตาของจางหนูไม่ธรรมดาเลยจริงๆเมื่อเห็นโอเสินเฟิงพูดแบบนั้นออกมาอูโม่ก็ตะลึงบางทีเจ้าสำนักอาจจะพูดถูกแต่เขาจำผิดไป อูโม่การกระทำของเจ้าในเขตมืดได้ช่วยให้ข้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหลังจากที่พล่ามมานานในที่สุดก็หลอกสองคนนี้ได้สักทีจางอยู่อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกแต่ภายนอกกลับแสดงสีหน้าที่เรียบเฉยและดูหนักแน่นขึ้นมาราวกับว่าเขาได้ทำการตัดสินใจที่ยากลำบากไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรข้าจะบ่มเพาะให้เจ้ากลายเป็นอัจฉริยะอัจฉริยะที่แท้จริง อัจฉริยะโอเสินเฟิงตาเป็นประกายขึ้นมาอัจฉริยะโอเสินเฟิงเคยเห็นอัจฉริยะมามากแต่อัจฉริยะจากปากของจางอยู่นั้นชัดแล้วว่ามันต่างกันออกไป ต้องรู้ก่อนนะว่าจางอยู่ได้พูดออกมาด้วยตัวเองว่าคนที่มีพรสวรรค์พิเศษไม่ถึงสี่ดาวล้วนแล้วแต่เป็นคนธรรมดาทั่วไป บางทีในสายตาของจางอยู่แล้วมีแค่พรสวรรค์ ห้าถึงหก ดาวที่คู่ควรเรียกว่าเป็นอัจฉริยะ อู่โม่หายใจถี่ขึ้นพลางมองไปที่จางอยู่ด้วยความตื่นเต้นและความสลด อัจฉริยะข้าน่ะอู่โม่ถามกลับพรสวรรค์ถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิดและยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้แต่จางอยู่จะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่ สำหรับคนอื่นแล้วการเปลี่ยนแปลงพรสวรรค์นั้นมันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้แต่สำหรับจางอยู่นั้นไม่มีเรื่องอะไรที่เขาทำไม่ได้ไม่นานอูโม่ก็ใจเย็นลงและคิดตามคำพูดของจางอยู่จู่ๆเขาก็สะดุดคำพูดหนึ่งของจางหอไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร เขาอดใจสั่นขึ้นมาไม่ได้หรือว่าการยกระดับพรสวรรค์ของข้าเจ้าสำนักจำเป็นต้องจ่ายค่าตอบแทนอะไรบางอย่าง ทันทีที่ความคิดนี้โผล่ขึ้นมาในหัวมันก็อย่างรากลึกลงไปในใจของเขายิ่งเขาคิดเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมั่นใจเท่านั้น ถ้าหากการเปลี่ยนพรสวรรค์สามารถทำได้ง่ายๆปานนี้คงมีอัจฉริยะโผล่ออกมานับไม่ถ้วนแล้ว เจ้าสำนักอู่โม่ลังเลอยู่นานก่อนจะกัดฟันแน่นแล้วถามขึ้นมาว่าหากท่านช่วยยกระดับพรสวรรค์ของข้าท่านต้องจ่ายค่าตอบแทนเป็นสิ่งใด ตอนที่โอเสินเฟิงได้ยินแบบนั้นเขาก็เหมือนจะตระหนักขึ้นมาได้ในดวงตาแสดงความกังวลออกมา จางอยู่เงียบไปสักพักแล้วยิ้มออกมาเรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าอู่โม่เจ้าแค่จำเอาไว้ว่าหลังจากนี้เจ้าจะต้องขยันบ่มเพาะอย่าทำให้ข้าต้องผิดหวัง เขาพูดประโยคนี้เพื่อทำให้ไม่จำมันให้ขึ้นใจในขณะเดียวกันอูโม่ก็รู้สึกอึดอัดใจขึ้นมามันคุ้มแล้วจริงๆหรือที่เจ้าสำนักต้องทุ่มเทขนาดนี้เพื่อพัฒนาพรสวรรค์ของเขาตัวเขารับเรื่องแบบนี้ได้จริงหรือแต่จางอยู่เป็นคนที่เด็ดขาดเมื่อตัดสินใจอะไรลงไปแล้วก็ยากที่จะเกลี้ยกล่อมได้ เมื่อเห็นสีหน้าเหยเกของทั้งสองคนจางอยู่ตกใจขึ้นมานี่ข้าเล่นใหญ่เกินไปสินะ คนอื่นๆอาจจะไม่รู้แต่ตัวเขาเองจะไม่รู้ได้ยังไง สิ่งที่เรียกว่าค่าตอบแทนอะไรนั่นก็แค่โม้ไปอย่างนั้นเองที่เขาพูดแบบนี้ออกมาก็เพื่อทำให้คำพูดของเขามันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเท่านั้นทำให้ทุกอย่างมันดูสมเหตุสมผลและยกระดับความยิ่งใหญ่ของตัวเอง แต่ถ้าหากมันทำให้โม่อึดอัดใจและปฏิเสธไม่ยอมรับมันถ้าอย่างนั้นทุกอย่างก็ไร้ค่า อูโม่นั่งลงอยู่ๆจางอยู่ตะโกนออกมาตอนที่ได้ยินคำสั่งอูโม่ก็รีบนั่งลงกับพื้นทันทีแต่สักพักเขาก็ได้สติขึ้นมาพร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไปเขาคิดจะดิ้นรนแต่ทว่าฝ่ามือของจางหยูก็มาวางที่หน้าผากของเขาแล้วหัวของเขาถูกตรึงจนไม่อาจจะขยับตัวได้ หลับตาเมื่อเห็นอู่โม่ยังแสดงท่าทีขัดขืนจางหยูก็ถลึงตาใส่ก่อนจะตะโกนออกมาเสียงนี้ดังสนั่นประหนึ่งอสนีบาตทำให้ตัวโม่ถึงกับหูอื้อและมึนงงขึ้นมา วินาทีต่อมาจางหยูก็ทักษะถ่ายทอดความรู้อย่างไม่ลังเลอู่โม่นั่งที่กำลังขัดขืนไม่หยุดจู่ๆก็พลันนั่งนิ่งขึ้นมาข้อมูลจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขาไม่ขาดสายแม้ว่ามันจะไม่ได้เจ็บแต่ก็ทำให้ความคิดของเขาปั่นป่วนขึ้นมาและควบคุมร่างกายไม่ได้ทักษะถ่ายทอดความรู้แค่คิดมันก็ทำงานทันทีและไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อจางหยูแต่เพื่อให้การแสดงนี้ดูสมจริงขึ้นมาจางหยูจึงได้วางมือไว้ที่หัวของโม่เสื้อผ้าของเขาสั่นไหวเล็กน้อยกล้ามเนื้อเกร็งแน่นและกระตุกนิดๆเส้นเลือดปูดขึ้นมาจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านอกจากนี้สีหน้าของเขาก็ยิ่งขาวซีดขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าได้รับบาดเจ็บหนักแถมลมปราณก็ค่อยๆลดลงอย่างน่าใจหายหลังจากนั้นสักพักเปลือกตาของอูโม่ก็กระตุกตอนที่เขากำลังจะได้สติจางหยูก็ปล่อยมือและถอยกลับไปมุมปากของเขามีเลือดไหลออกมา อีกแน่นอนว่าเลือดนั่นเขาเป็นคนขับมันออกมาเองขอย้ำอีกทีว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บจริงๆแต่แค่ทำเพื่อให้มันดูสมจริง แต่โอเซินเฟิงไม่รู้เรื่องนี้เมื่อเห็นสภาพของจางหยูในตอนนี้สีหน้าของโอเซินเฟิงก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก วูบบอบอโอเซินเฟิงรีบพุ่งไปที่ข้างกายของจางหยูและประคองจางหยูที่จะล้มมีล้มแหล่จากนั้นก็ตะโกนเรียกด้วยความกังวลว่าเจ้าสำนักท่านเจ้าสำนัก อู่โม่ลืมตาขึ้นเมื่อเห็นจางหยูที่อ่อนแรงจนเหมือนจะไล่พับไปตอนไหนก็ได้ดวงตาของเขาก็แดงขึ้นมา เจ้าสำนักตอนนั้นเองอูโม่ก็รู้สึกเจ็บปวดใจขึ้นมาเขาไม่ได้ร้องไห้ออกมาหลายปีแล้วแต่วินาทีนี้น้ำตาของเขากลับไหลพรั่งพรูออกมาราวกับเด็กน้อยอย่างควบคุมไม่ได้ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามสัตว์ประหลาดสิ่งที่โอเซินเฟิงแอและอูโม่ไม่รู้ก็คือจางหยูที่ดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บนั้นจริงๆแล้วกำลังแอบดีใจอยู่ ภารกิจที่หกเสร็จสิ้น host จะรับรางวัลหรือไม่รับรางวัลนักปรุงยาสามดาวถูกส่งมอบโปรดตรวจสอบทันใดนั้นข้อมูลเกี่ยวกับการปรุงยามากมายก็ไหลเข้ามาในหัวของจางหยูความรู้เหล่านี้ดูไม่แปลกเลยแม้แต่น้อยมันราวกับว่าจางหยูได้ท่องมันมานับครั้งไม่ถ้วนและได้ฝังลึกอยู่ในหัวของเขา สูตรยา วัตถุดิบ วิธีการปรุงและรายละเอียดต่างๆได้ ถูกจดจำราวกับว่าเขาทำการปรุงมันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนักปรุงยาระดับสามดาว เขารอคอยให้มาถึงวันนี้และในที่สุดมันก็เป็นดั่งที่เขาหวัง นอกจากบทบาทเจ้าสำนักแล้วบทบาทนักปรุงยาระดับสามดาวก็ทำให้นักสู้ขอบเขตตันชวนให้ความเคารพในอาณาจักรโจแล้วไม่มีใครคิดที่อยากจะหาเรื่องนักปรุงยาระดับสามดาวแน่ ตอนที่จางหนูได้รับข้อมูลทั้งหมดมาก็ได้มีเสียงระบบดังขึ้นมาในหัวอีกครั้งระบบตรวจจับว่าไม่ได้ขึ้นเป็นนักปรุงยาระดับสองดาวแล้ว และกำลังจะส่งมอบภารกิจภารกิจสามฝึกนักปรุงยาระดับสามดาวสำนักที่ยิ่งใหญ่ควรพัฒนาพรสวรรค์ที่ศิษย์มีฝึกศิษย์ไปในทิศทางที่ถูกต้องเพื่อให้ศิษย์สามารถใช้ข้อดีของตนให้ได้มากที่สุด รางวัลนักปรุงยาสี่ดาวเวลาจำกัดสามปีภารกิจล้มเหลวไม่มีบทลงโทษเวลาที่ให้มาค่อนข้างมากความยากของงานนี้ก็ต่ำแต่รางวัลที่ให้มานั้นทำให้จางหอยุลมหายใจติดขัด นักปรุงยาสีดาวหากไม่ใช่ว่าทักษะถ่ายทอดความรู้ใช้ติดต่อกันไม่ได้แล้วก็จางอยู่คงจะใช้มันตอนนี้ทันทีนักปรุงยาสีดาวแม้แต่จางอยู่ก็ยังอยากได้รางวัลนี้มา หากมองทั่วทั้งทวีปป่าแล้วแม้แต่เขตหลักที่มีผู้แข็งแกร่งไปรวมตัวกันนักปรุงยาระดับสี่ดาวก็ยังถือว่าเป็นตัวตนที่ได้รับความเคารพกระทั่งนักสู้ขอบเขตวิญญาณก็ยังต้องพยายามประจบเอาใจ สำหรับผู้บ่มเพาะแล้วขอบเขตวิญญาณและขอบเขตตันซวนนั้นเป็นเหมือนสันปันน้ำช่องว่างของสองขอบเขตนี้มันกว้างใหญ่กว่าขอบเขตตันชวนกับขอบเขตว่อซวนและขอบเขตว่อชวนกับขอบเขตซวนซะอีกผู้บ่มเพาะที่มาถึงขอบเขตวิญญาณได้นับได้ว่าเป็นยอดฝีมือของทวีปป่าที่แท้จริงสำหรับอาชีพพิเศษอย่างนักปรุงยาและนักหลอมนั้นความแตกต่างระหว่างระดับสามดาวกับสี่ดาวก็มากเช่นกันมีแค่พวกที่ขึ้นไปถึงระดับสี่ดาวเท่านั้นจึงจะถือว่าโดดเด่น น่าเสียดายจางอยู่รู้สึกเสียดายนิดๆระยะเวลาที่ทักษะถ่ายทอดความรู้จะสามารถใช้ได้อีกครั้งคือหนึ่งเดือนหรือในอีกความหมายคือเขาต้องรออีกหนึ่งเดือนถึงจะสามารถใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้ได้อีกรอบแม้ว่าในใจของเขานั้นอยากจะใช้มันแค่ไหนแต่เขาก็ต้องรอ หากไม่รู้รายละเอียดของรางวัลเวลาหนึ่งเดือนนี้ก็ไม่ได้ยาวนานอะไรนักแต่เมื่อรับรู้ถึงรายละเอียดของรางวัลแล้วจางอยู่ก็รู้สึกอึดอัดใจนิดๆจางอยู่จมอยู่ในความคิดอยู่สักพักและจากนั้นก็ค่อยๆได้สติเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาและแสดงท่าที่ราวกับว่าเพิ่งตีน เขาต้องแสดงต่อไม่งั้นแล้วว่าจะให้ทำอะไรล่ะ จางหอยื่นมือที่สั่นเทาออกมาดึงแขนของอู่โม่แล้วพูดขึ้นมาเร็วเข้าบอกข้ามาเจ้ารู้สึกยังไงตอนนี้ เจ้าสำนัก อู่โม่ทั้งรู้สึกตื้นตันและละอายใจดวงตาของเขาแดงก่ำพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา เขารีบประคองจางอยู่และตอบกลับไปว่า ข้ารู้สึกยอดเยี่ยมและดีมาก ความรู้เรื่องการปรุงยามากมายที่ข้าไม่เข้าใจก่อนหน้านี้ ตอนนี้ข้าสามารถเข้าใจมันได้อย่างง่ายดาย ในหัวของข้ามีความรู้เรื่องการปรุงยามากมาย ข้ามั่นใจว่าถ้าหากเจ้าสำนักจะให้ข้าปรุงยาขั้นที่สองตอนนี้ข้าก็ทำได้ ดีๆแล้ว จางหมูปล่อยแขนนโมราวกับว่าโล่งใจ โอเสินเฟิงมองไปที่จางอยู่ด้วยความตกตะลึง เจ้าสำนักท่าน ท่านเพิ่งจะใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้ในตำนาน เมื่อได้ยินคำอธิบายของอู่โม่โอเสินเฟิงนึกถึงทักษะถ่ายทอดความรู้ในตำนานทันทีในฐานะปรมาจารย์การหลอมห้าดาวแล้วความรู้ของโอเสินเฟิงนั้นมีมากมาย จนไม่อาจจะเอาอู่โม่มาเทียบได้แม้ว่าจะไม่เคยเห็นทักษะถ่ายทอดความรู้ด้วยตาของตัวเองแต่เขาก็เคยเห็นบันทึกในตำราคำอธิบายของทักษะนี้คล้ายกับที่จางหยาได้ใช้ออกมาเมื่อสักแต่ทว่าทักษะถ่ายทอดความรู้นั้นได้หายสาบสูญไปนานแล้ว จึงไม่มีใครนำมันมาใช้ครู่นี้และน้อยคนนักที่จะเคยได้ยินชื่อของมัน ทักษะถ่ายทอดความรู้ อู่โม่มองไปที่โอเสินเฟิงด้วยความสับสน จางอยู่เองแม้จะใจหายวาบแต่ก็ยังแสดงท่าทีใจเย็นออกมาและแสดงสีหน้าแปลกใจ เจ้าเคยได้ยินเรื่องทักษะถ่ายทอดความรู้นั้น โอเสินเฟิงพยักหน้า เท่าที่ข้ามาทักษะถ่ายทอดความรู้นี้วิเศษเป็นอย่างมาก มันสามารถส่งผ่านความรู้ของตัวเองไปให้อีกคนหนึ่งได้ด้วยทักษะนี้ เพื่อทำให้ผู้รับสามารถเรียนรู้ข้อมูลต่างๆได้ทันที ทว่าทักษะถ่ายทอดความรู้นี้ไม่เพียงแต่จะมีเงื่อนไขที่สูงมาก แต่ยังทำให้ผู้ใช้ต้องจ่ายค่าตอบแทนที่หนักหนาอีกด้วย มีแค่ยอดฝีมือที่แท้จริงเท่านั้นที่จะสามารถใช้ทักษะนี้ได้หลังจากที่ใช้มันแล้วรากฐานของผู้ใช้จะได้รับบาดเจ็บหนัก และร้ายแรงที่สุดก็คือทำให้การบ่มเพาะของผู้ใช้ลดลง ตอนนั้นเองโอเสินเฟิงอดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าและถอนหายใจออกมา น่าเสียดายที่ทักษะนี้ได้หายไปนานแล้ว ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักมัน ข้าเคยอ่านมันมาจากตำราข้าไม่รู้ว่าจะมีทักษะที่วิเศษเช่นนี้ในสมัยโบราณ เจ้าสำนักบอกข้าทีเมื่อครู่นี้ท่านเพิ่งใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้ออกมานั้น โอเสินเฟิงถามออกมาด้วยความกังวลจางอยู่นิ่งไปชั่วครู่ สิ่งที่เรียกว่าทักษะถ่ายทอดความรู้ที่โอเสินเฟิงพูดถึงนั้น มันคล้ายกับทักษะถ่ายทอดความรู้ของเขา เพียง แต่ว่าทักษะดังกล่าวมีเงื่อนไขที่สูงมาก และมีแค่ยอดฝีมือเท่านั้นที่สามารถใช้ทักษะนี้ออกมาได้แต่สำหรับทักษะที่เขาใช้มันไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆอีกจุดหนึ่งก็คือราคาที่ต้องจ่ายในการใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้ที่โอเสินเฟิงพูดถึงนั้นก็สูงมาก แต่ของเขากลับไม่มีเลย อีกอย่างแล้วมันแทบไม่มีความแตกต่างระหว่างทักษะทั้งสองเลย ผลของมันก็เหมือนกันแม้แต่ชื่อก็ต่างกันแค่เล็กน้อยจางอยู่ไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ไม่เริ่มหายใจถี่ขึ้นและถามออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครืออาจารย์โอท่านเพิ่งบอกตะกอว่าการใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้จะทำให้รากฐานร่างกายเสียหายนั้น และยังทำให้ระดับการบ่มเพาะลดลงอีกด้วยใช่มันมีบันทึกไว้ในตำราโบราณหากข้าไม่ผิดสิ่งที่เจ้าสำนักใช้ออกมานั้นก็คือทักษะถ่ายทอดความรู้จริงๆโอเสินเฟิงพูดออกมาด้วยความหนักใจซึ่งทำให้ไม่สลดไปด้วยอู่โม่อึ้งและรู้สึกช็อกในใจสักพักเขาถึงได้สติกลับมาและโค้งให้กับจางอยู่ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ความเมตตาของเจ้าสำนักอู่โม่คนนี้จะจดจำไว้ตอนนั้นเองเขาถึงได้เข้าใจว่าจางอยู่ต้องจ่ายอะไรไปบ้างทุกอย่างที่จางอยู่ทำก็เพื่อเขา เมื่อเป็นเช่นนั้นภาพลักษณ์ของจางอยู่ในใจโม่ก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมไปอีก จางอยู่กระแอมไอออกมาเล็กน้อยเพื่อปกปิดความเก้อเขินก่อนจะพูดขึ้นมาว่าเจ้าควรขยันให้มากๆในอนาคตอย่าเกียจคร้านจะได้ไม่ต้องมารบกวนข้าอีกเอาละอูโม่เจ้าออกไปก่อนข้ามีเรื่องที่จะคุยกับอาจารย์โอ ขอรับเจ้าสำนักอู่โม่ตอบกลับด้วยความเคารพราวกับว่าคำพูดของจางอยู่เป็นเหมือนกับคำพูดขององค์จักรพรรดิแม้แต่ตัวจางอยู่เองก็ไม่คิดว่าการทำแบบนี้จะทำให้ภาพลักษณ์ของเขาดูยิ่งใหญ่ราวกับจักรพรรดิความชื่นชมที่ไม่มีต่อเขานั้นยากที่ใครจะมาสั่นคลอนได้เมื่อเห็นว่าไม่ออกไปแล้วจางอยู่ก็ได้หันไปมองโอเสินเฟิงแต่อีกฝ่ายกลับมองเขาด้วยสายตาเลื่อมใสโอเสินเฟิงมองจางอยู่ด้วยความเคารพและ ทักษะถ่ายทอดความรู้ได้หายสาบสูญไปนานแล้วไม่เคยมีใครใช้มันได้และเขาก็เพิ่งใช้มันออกมาเห็นได้ชัดว่าเขาคือยอดฝีมือที่กลับมาเกิดใหม่อย่างแน่นอน โอเส้นเชิงยืนยันตัวตนของจางหยูก่อนหน้านี้เขาทำได้แค่เดาแต่ไม่มีหลักฐานใดๆการใช้ทักษะถ่ายทอดความ รู้ออกมานี้ทำให้เขายืนยันข้อสันนิษฐานของตนได้ชื่นชม นี่คือหลักฐานจางหยูจะต้องเป็นยอดฝีมือที่กลับมาเกิดใหม่อย่างแน่นอน ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่โอเสินเฟิงก็ไม่คิดที่จะถามตัวตนของจางหยูเขาเชื่อว่าในไม่ช้าจางหยูก็จะบอกมันออกมาเอง การเปิดโปงตัวตนของจางหยูในตอนนี้มีแต่จะทำให้จางหยูไม่พอใจและเป็นการคุกคามจางหยูด้วยเมื่อคิดได้แบบนั้นโอเสินเฟิงก็ทำตัวเคารพจางหยูมากกว่าเดิมเขาถึงกับแสดงท่าทีถ่อมตัวออกมาด้วย ชายชราผู้นี้กินยาผิดมาหรือไงจางหมูสับสนนิดๆท่าทีของโอเสินเฟิงที่มีต่อเขาก่อนหน้านี้ห่างไกลกับคำว่าเคารพเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าโอเสินเฟิงมองเขาด้วยสายตาหวาดกลัวล้อเล่นหรือเปล่า ชายชราผู้นี้กลัวข้างั้นหรือพูดกันตามตรงตั้งแต่ตอนที่ถูกจางหยูปราบในป่าหวงหยวนโอเสินเฟิงก็ดูเรียบร้อยขึ้นมาและยังหวาดกลัวเขามากโอเสินเฟิงนั้นค่อนข้างทรนงตัวมากหลังจากที่พักอยู่ในแหวนแล้วสภาพจิตใจของเขาก็ฟื้นฟูขึ้นมาด้วยก่อนหน้านี้ถึงจะเคารพจางอยู่แต่ก็ไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย หรือว่าข้าตาฝาดจางหอยุสายหน้าและไม่สนใจเรื่องนี้อีกเขายิ้มและมองไปที่โอเสินเฟิงก่อนจะพูดขึ้นมาว่า อาจารย์โอเรื่องก่อนหน้านี้ได้ทำให้ร่างวิญญาณของเจ้าเสียหายดังนั้นข้าต้องขอโทษด้วยเอาจริงๆแล้วข้าไม่คิดว่าร่างวิญญาณของเจ้าจะเปราะบางมากและการโจมตีนั้นก็ทำให้เจ้าต้องบาดเจ็บหนักหากข้ารู้ข้าคงไม่ทำเช่นนั้นข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ถือสา ตอนที่โอเสินเฟิงได้ยินแบบนั้นเขาก็ลนลานขึ้นมาไม่ไม่ข้าผิดเองข้าไม่เข้าใจกฎเองข้าเป็นฝ่ายเข้าไปโจมตีท่านสมควรแล้วที่จะได้รับการลงโทษเป็นขาต่างหากที่สมควรจะต้องขอโทษท่าน รับคำขอโทษจากจางหอยูรีโอเสินเฟิงจะไปเอาความกล้าแบบนั้นมาจากไหนกัน ข้าโอเสินเฟิงจะมีสิทธิรับคำขอโทษจากเจ้าสำนักได้ยังไง โอเสินเฟิงคิดว่าจางหยูคือยอดฝีมือที่กลับมาเกิดใหม่เหอะเหอะไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดเฒ่าผู้นั้นมีชีวิตอยู่มากี่ปีแล้วเขาจะกล้ารับคำขอโทษจากจางหยูได้ยังไง